นั่งนำลูกชายได้นี่นั่งหลังมัน <laughs> นั่งหลังมันมันก็ให้นั่ง นี่บักอันหนึ่ง นี่บักอันหนึ่งนี่ บักอันหนึ่ง เพิ่นก็ให้นั่งเด้จ้ะ เพิ่นก็ให้นั่งแม่นรู้ว่าลูกขวัญ ใช่ไหมครับมิ่งขวัญเพิ่นก็ให้นั่งดากเพิ่น โอ้ยข่อยสิเมียเราก็คือสิขึ้นฮอดแท้วะ ขวัญมิ่งขวัญฝากมิ่งขวัญไว้อีกโคตรตัวหนึ่งนะเด้อจ้า เพิ่น นี่อีกตัวหนึงอยู่ข้างๆก็นั่งอยังสิล่ะกับงัวกับควายข่อย ม่วนเก็บ มันก็ให้นั่งเด้ ข่อยจักโลวะ เจ็ดสิบกว่าโล <laughs> ก็ให้นั่งแซ่แม่นบ่ลูก แม่นบ่ลูกละ ฝากมิ่งขวัญด้วยนะคะ ฝากมิ่งขวัญด้วยนะครับ